สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาววันพุธนะคะ รวมทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายสัปดาห์ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเช็คดวงกันนะคะ ว่าไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนวันพุธบ้างนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่มาให้คนวันพุธ 6 ใบนะ โอเค มาลุ้นกันได้เลยค่ะ ไพ่ใบที่ 1นะคะ ไพ่ใบนี้ บ่งบอกถึงถ้าคุณมีใครอยู่ณตอนนี้ เขากับคุณรักกัน มีความจริงใจให้กัน จะอยู่กันจนแก่เฒ่าไปด้วยกันนะคะ เป็นคู่ บุญบารมี คู่สร้างคู่สม คู่พรหมลิขิตได้นะคะ หรือ ไพ่ใบนี้ถ้าไม่ได้แปลในความรักนะคะ ก็อาจจะแปลในเรื่องของ คู่ค้าคู่สัญญาที่จะเข้ามา คุณจะสามารถ ขายสินค้าคุณได้นะคะ คุณได้ทั้งลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาก็ได้ นี่หน้าเก่าหน้าใหม่ขายสินค้าได้เยอะขึ้น เงินและผลประโยชน์เข้ามาทำให้คุณมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่การ ดูแล ปกป้องแต่ อันเนี้ยมันอาจจะแปลว่าการปกป้องครั้งเนี้ยนะคะมันเหมือนกับอาจารย์มองว่าเขา ทำให้คุณตกใจก็ได้เขาอาจจะ เหมือนกับอาจารย์มองว่ายังไงมันเกิดเรื่องกระทันหันน่ะ คุณเดินนะคะคุณเดินแล้วคุณเพลินน่ะ มีนะคนเราเดินเพลินๆแล้วลืมมองข้างหลังเนี่ยรถเห็นไหมเห็นรถคนขับรถนะคะนี่ตาไฟรถไฟหน้าของรถ นะแล้วมีคนหนึ่งกระโดดมาปกป้องคุณน่ะนะคะอาจารย์มองอันนี้มันเหมือนจะแปลว่าหนึ่งมีคน ช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยปกป้องคุณอาจจะเป็นสิ่งเร้นลับก็ได้ด้วยนะ อาจจะเป็นพลังงานแฝงนะคะมีนะคะที่จะผลักเราออกไปให้พ้นทางที่จะเกิดเรื่องหรืออุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกว่าคุณมีเทวดาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแล มีเหตุการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบ มันไม่คาดคิดนะเหมือนคุณรอดหวุดหวิด คุณมีพลังงานเร้นลับช่วยเหลือก็ได้หรือมีคนยอมเสียสละ ทุกอย่างเพื่อคุณ มีคนรักคุณ ที่จะยอมเพื่อคุณนะยอมเสียเพื่อคุณนะคะนั่นแหละดีมากมาย ไพ่ใบถัดไปค่ะเนี่ยถ้าเป็นความรักเขารักคุณจริงๆนอกจากจะยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อคุณเขาก็จะอยู่ดูแลคุณมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน support คุณ ไปจนแก่เฒ่าเหมือนไพ่ใบนี้แหละนะคะคนวันพุธนี่คือไพ่บอกว่าคนที่คุณคบหาหรือคุยอยู่คนนี้เขาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะหรือลูกค้าคุณก็ดีกับคุณและจะสนับสนุนสินค้าคุณไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะพลังงานอีกใบค่ะไพ่ใบนี้เป็นลักษณะเหมือนคุณพ่อสอนลูกนะคะถ้ามอง คืออาจารย์มองอย่างนี้ว่านี่แหละ คนวันพุธคุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดด้วยรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ผู้ใหญ่ยังอภัยให้คุณผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายยังให้โอกาสคุณในสิ่งที่คุณ ผิดพลาดไป นะคะ เพราะฉะนั้นคนเราเมื่อผิดพลาดเมื่อทำอะไรโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการแต่เรายอมรับข้อผิดพลาดและยอมแก้ไข นะคะทุกคนย่อมให้โอกาสทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องนะคะที่แบบ มันจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับ ยอมปล่อยมือก็ได้นะอาจารย์มองอย่างนี้ถ้าเป็นผล นี่ใบขยายนะคะผลประโยชน์บางอย่างเนี่ย เราเอามันไม่ได้นะคะทั้งที่เราอยากได้ ก็จงคิดว่ามันไม่ใช่ของเรา ถึงเราอยากได้ มันก็แค่ได้จับต้องได้เนี่ยอย่างสมมติว่าคนคนนี้เราชอบแต่มันมีกระจกกั้นอยู่เห็นไหมฮะเหมือนคู่สามีภรรยาเนี่ยมีปัญหากันอาจจะแปลว่าไกลกันเพราะว่าคนหนึ่งจะเดินทางไปทำงานทางไกลก็ได้หรือถ้าแปลว่าการค้าขายบางอย่างเราอยากได้สินค้าตัวนี้มาก แต่ด้วยหนึ่งปัจจัยเรายังไม่พร้อมไหม สถานการณ์บางอย่างมันยังไม่เอื้ออำนวย ขอให้คิดซะว่าอะไรก็ตาม ที่มันยังไม่ถึงเวลา ก็ปล่อยมันไปก่อน นะคะ ถ้า มันเป็นของเราอะสักวันมันก็จะได้กลับมาเป็นของเราอยู่วันอังค่ำ มันบอกระยะเวลาไม่ได้หรอกนะจะกี่เดือนกี่ปี นะคะ มันกลับมาได้ มันเหมือน ชีวิตคนเราเหมือนกงล้อชะตามันหมุนขึ้นหมุนลง นะคะถ้าใช่ คุณกับเขาห่างกันถ้าใช่ ห่างกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละนะคะ ด้วยปัจจัยเรื่องอะไรเรื่องการทำผิดแล้วต้องไปอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมก็ได้ตามหน้าไพ่บางท่านนะแต่บางท่านก็ไม่ใช่มันเป็นเรื่องอื่นก็ได้ นะแต่ยังไง ก็ต้องกลับมาเจอกันและ ได้รักกันนะคะ หรือผลประโยชน์ชิ้นนี้ช่วงนี้ เรายังไม่มีความสามารถพอที่จะ ได้สิ่งเหล่านี้ปล่อยผ่านมันไปก่อน ไปพัฒนาตัวเองให้มีความพร้อมมากกว่านี้ ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่ต้องถูกต้องนะ ไม่ใช่ไปแย่งชิงหรือไปใช้กลโกงนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันอยู่ได้ไม่นาน ถ้าเราทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ มันจะอยู่ได้ตลอดไปนั่นเองนะคะ โอเค ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ใบนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ จะมีคนบอกรักคุณก็ได้ หรือจะมีคนนำข่าวดีมาบอกคุณ บางท่านอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้ แบบตื่นเต้นตกใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือมันเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมองในมุมดีนะ ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งชีวิตคนเรา นะ ตราบใดที่ เรายังคิดว่าอนาคต มันมีพรุ่งนี้เสมอนั่นแหละนะคะ เราก็ทำวันนี้ให้ดี แล้วพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะได้รับจากที่คุณทำวันนี้ให้มันดี พรุ่งนี้มันก็คือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ขอจบการพยากรณ์แค่นี้ เจอกันใหม่นะคะ ขอให้คนวันพุธและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข นะ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ